สวัสดีครับ ผม FourthNattawat นะครับ ตอนนี้อยู่ที่งาน True dtac ยิ้มทั่วไทยนะครับผม
แฟนคลับบอกว่าปีหน้าอยากรวยซื้อเลขเด็ดหรือทำงานต่อครับ
ทำงานครับผมทำงานนะครับทำให้เรารวยนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ซื้อหวยแล้วจะถูกนะครับผม
แล้วถ้าแฟนคลับขอเลขเด็ดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ไปทำงานครับ
คำชมจากแฟนๆอะไรที่ทำให้โฟร์ทเขินจนยิ้มครับระหว่างโฟร์ทหล่อมากๆหรือโฟร์ทอุงตุงครับ
เขินมากๆเลยครับ
ใช่
คือหล่อเนี่ยคนชมบ่อยแล้ว เราเริ่มชินแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยหล่อ <laughs> แต่ว่าจะเขินอตอนที่แฟนๆจะพูดว่าอุงตุง เพราะว่าอุงตุงนะครับแปลว่าอ้วน ผมก็เลยจะเขินนิดหน่อย
ไหนลองยิ้มอุงตุงให้แฟนๆดูหน่อยครับ ปกติแล้วเราเป็นฝ่ายงอนหรือง้อครับ
ฝ่าย ฝ่ายง้อครับผม นี่ง้อด้วยเพลงของผมเองนะครับ ที่ชื่อว่าง้ออ๋อร้องให้ฟังใช่ไหมครับ ได้เลยครับถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม
ถ้าต้องง้อเพื่อนซีที่สุดจะง้อวิธีไหนครับโทรง้อกับกอดง้อครับ
โทรง้อเขาอาจจะไม่หายงอน เราต้องไปกอดเพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้เขานะครับ เขาถึงจะอาจจะหายงอนเราใช่
และเพื่อนซีเคยง้อเราบ้างไหมครับ
ก็ต้องเคยครับ กอดเหมือนกัน
ปีนี้อยากเคาน์ดาวน์กับใครนะระหว่างแฟนคลับกับแฟนครับ
อยากเขาดาวกับแฟน คลับนะครับผม
ของขวัญปีใหม่ที่อยากได้ ‘รอยยิ้ม’ ของทุกคนหรือของขวัญจาก True ดีแทค ครับ
ของขวัญจาก True dtac ครับ แล้วก็ ‘รอยยิ้ม’ จากทุกคนด้วยครับ อยากได้ทั้งสองอย่างเลยครับ เพราะทุก ‘รอยยิ้ม’ ของมัมมี่และทุกคนนะครับ สามารถแลกรับของขวัญจากแอป True dtac ได้นะครับ มายิ้มแลกกันเยอะๆนะครับ